กันมากมายว่านั้นเราจะทำยังไง
ครับ
ประเทศไทยรัฐบาลก็โอ้โหสารพัดกลยุทธ์นะแต่กลยุทธ์นั้นเนี่ยมันนำมาซึ่งประโยชน์เราหรือไม่ถ้าเราฟังเยอะๆโอ้โหกลยุทธ์เยอะมากจับไม่ถูกจะเอาอะไร
อืม ครับ
เห็นภาพไหมฮะ
ฮะ
แล้วทีนี้คนส่วนใหญ่ก็มาถามว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นทำยังไงผมบอกว่าวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับโฟกัสในสิ่งที่อะไรจะเกิดก็แล้วแต่ แต่อะไรที่เป็นประโยชน์เอามาใช้ คือในโลกนี้มันก็มีกลยุทธ์เยอะแยะไม่มีโมเดลไหน success 100% หรอกมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีแต่ว่าไอ้สิ่งที่ดีเอามาใช้ประโยชน์ยังไงนั้นก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ คิดตามแล้วก็ดูแนวความคิดเอาหลักการนี้เผื่อท่านเอาไปใช้แล้วท่านจะเกิดประโยชน์โดยเฉพาะชาวจอยคอยเนี่ยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้ใช้แนวทางหลักการคิดว่าถ้าวันนี้สำหรับตัวเองเนี่ยเราจะเอาแนวทางในการดำเนินงานดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตอย่างไรในการที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตกับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นโดยความหลากหลายเนี่ยนะจะทำยังไง
ครับ
อยากให้ดูสไลด์นี้ครับ คือถ้าในแง่ของความคิดแล้วเนี่ยนะครับหลายคนก็บอกโอ้ถ้างั้นจะปรับตัวกลยุทธ์อย่างไรในเมื่อสภาพแวดล้อมมันเยอะแยะหมดเลย ง่ายเลยครับวันนี้เราต้องค้นหาความคิดเราก่อนว่ากลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่หาให้เจอว่าวันนี้ความคิดเราเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์อย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
หลักการง่ายๆเลยก็คือว่า คิดในแง่บวกครับหาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความ เข้าใจที่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นประโยชน์กับเราอย่าไปคิดเรื่องลบคิดเรื่องที่ทำให้เราจิตตกนะโดยเฉพาะท่านที่สมาชิกที่ทำธุรกิจ
เครือข่าย
ที่อาจจะเป็นความหวังนะเพราะว่าความหวังเนี่ยบางครั้งเวลาเราทำธุรกิจเครือข่าย เราเองเราก็มีความคาดหวังเรามีความหวังเรามีความเชื่อว่าโอ๊ยมันต้องสำเร็จตอนแรกๆเนี่ยเชื่อนะ
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกคิดในแง่บวกนะซึ่งแน่นอนครับเวลาเราทำอะไรใหม่ๆเราจะรู้สึกอยากทำ
อืม
แต่เรายังไม่เจอปัญหาเวลาเจอปัญหาปุ๊บเราก็จะเริ่มคิดลบ
ใจเริ่มไม่ดีแล้ว
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องขจัดความคิดของเราก่อนเอาเรื่องบวกเข้าไว้เหมือนคนเราเนี่ยถ้าเราทำตัวที่จะเป็นภาชนะรับถ้ารับแต่เรื่องดีๆมันก็รับแต่ถ้ารับเรื่องไม่ดีมันก็เป็นถังขยะไป
ครับ ครับ
คนก็จะเอาเรื่องดีๆไม่ดีมาใส่ให้เราแต่ถ้าเรารับเรื่องดีๆเราต้องปรับตัวเองว่าเราจะรับเฉพาะเรื่องดีๆ ไอ้ดีเหล่านี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีประสบ มีวิธีคิดในเชิงบวกฉะนั้นความคิดเนี่ยคนเราจะสำเร็จในธุรกิจนะต้องคิดบวกก่อนแล้วก็ต้องขจัดความคิดในแง่ลบออกไปให้หมดอย่าไปคิดหลงเหลือไว้โอ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ หลักธรรมะเขาจะบอกเลยนะครับว่าการที่เราจะสำเร็จได้เนี่ยนะเขาบอกอันดับหนึ่งเลย เราต้องลดคำว่า สงสัย นะพุทธเจ้าบอกอย่าสงสัย
อืม
นะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วถ้ายังวิตกวิจารณ์เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราก็จะรู้สึกจิตเราก็จะไปจับเฉพาะไอ้ปัญหานู่นนั่นคือพอจะเริ่มสำเร็จหน่อยทำท่าจะสำเร็จเริ่มคิดแนวทางที่สำเร็จก็สงสัยอยู่นั่นน่ะ
คนเราถ้าเกิดสงสัยมากเนี่ยมันจะไม่กล้าใช่ไหม
พอสงสัยปุ๊บมันก็จะเริ่ม
เออ กังวล
ไม่แน่ใจลังเล
เออ
พอไม่แน่ใจไม่ชัดเจนก็เริ่มไม่เชื่อ
ครับ
พอไม่เชื่อเนี่ยพลังของการขับเคลื่อนมันก็ไม่มี
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเชื่ออะไรถ้าศึกษาหาข้อมูลดีแล้วเกิดความเชื่อแล้ว ต้องมีความคิดในแง่บวกต่อสิ่งที่เรากระทำและทำงานนั้นๆอย่างเดียวเลย
อืม
และข้อที่2เนี่ยขจัดความคิดในแง่ลบออกไปข้อที่3เนี่ยนะครับความคิดเราต้องสร้างแรงบันดาลใจเราให้เสมอว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นความสำเร็จแล้วต้องคิดว่าอะไรที่มันจะต้องเป็นความสำเร็จไม่สำเร็จไม่ได้เพราะว่ามันต้องทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราเพราะแรงบันดาลใจเนี่ยเกิดจากสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความลำบากมันเป็นความ ไม่สบายใจเป็นความที่เราอยากจะหลุดพ้นหรือเห็นเขาดีเราอยากดีหรือเห็นว่าเรายัง ลำบากอยู่เราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยนะครับแรงบันดาลใจเนี่ยอาจจะไปเห็นคนที่เขาสำเร็จแล้วเราก็ยังไม่สำเร็จเราก็อยากสำเร็จเหมือนเขาบ้างไอ้สิ่งเหล่านี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราเนี่ยไปสู่เป้าหมายได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขจัดความคิดในแง่ลบคิดในแง่บวกก็คือคิดถึงความสำเร็จคิดถึงความใช่คิดถึงความเชื่อสิ่งเหล่านี้ครับนำมาซึ่งวิธีการคิดที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จในอาชีพหรือการงานนะครับ
ถ้าเราจะตัดได้ในเขาเติมอีกนิดเนี่ยอย่างบางคนอาจจะถูกเบี้ยวบ้างโกงมั่งมันจะใจมันเงินเขาเรียกว่าหมกมุ่นอยู่ถูกเบี้ยวถูกโกงเนี่ยจะตัดใจได้ยังไงตรงนี้
ครับ ครับ ก็ ถ้าวันนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเรายังติดอยู่กับ คำว่าปัญหา
เออ อ่า
คิดถึงเรื่องในอดีตคิดถึงเรื่องที่เราจะเป็นความกังวลเนี่ย
ครับ
ถามว่ามันช่วยทำให้เราดีขึ้นไหม
ก็คือมันเอาคืนไม่ได้สรุป
มันผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว
ชีวิตมันผ่านไปแล้ววันนี้กับพรุ่งนี้เท่านั้นเห็นภาพไหมฮะ
อืมครับ
วันนี้เราจะทำอะไรถ้าบอกมันผ่านไปแล้วเมื่อวานเพิ่งเสียหวย
ไม่ต้องมาข้ามควร
เขาเจ้ามือคงไม่คืนเงินเราแน่
<laughs> เออ
เราต้องคิดว่าวันนี้จะหาเงินยังไง
ครับ
นะแล้วหาเงินยังไงแล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะไปแทงหวยอีกไหม
อ่า ครับ
นะ
อืม
ถ้าเราคิดว่าอะไรที่มันเป็นความคิดในแง่บวกอ๋อถ้าเราคิดว่าเราจะทำอะไรในแง่ที่ว่าเราต้องสำเร็จเราคิดเรื่องที่เราสำเร็จแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เนี่ยสำคัญที่สุดแต่ว่าถ้าอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีตัดทิ้งไปอย่าไปพูดถึงมันละ
อืมอืม
นะครับ มาดูข้อที่2เลยครับ
ครับอ่า
นะครับข้อที่2เนี่ยถ้าเรามีความคิดในแง่ที่บวกแล้วทุกอย่างคิดดีความคิดเนี่ยรวมไปถึงว่าเราต้องมีความเข้าใจมีความคิดด้วยนะครับมีความคิดในแง่ของการทำงานว่าไอแนวทางที่ถูกต้องเนี่ยต้องทำอย่างไรรูปแบบการทำธุรกิจหรือสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันมีความคิด ในแง่ของวิธีการอย่างไรที่ทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ เมื่อเรามีความคิดแล้วเราไม่ใช่คิดเฉยๆเราต้องเรียนรู้ครับโดยการเอาการเรียนรู้เนี่ยจากการที่มีคนสอนก็ดีหรือสอนให้คนอื่นก็ดีเอาความรู้ที่เรามีเพิ่มพูนให้เกิดทักษะที่ดี
ครับ
ทักษะที่ดีก็คือจากการที่เรารับการสอนก็ดีรับจากการอบรมก็ดีจากการถ่ายทอดใครก็แล้วแต่ทำให้เราเก่ง
อืม
เพราะบางทีเราแค่รู้อย่างเดียวเนี่ยรู้แต่ไม่ทำรู้แต่ทำเหมือนกันแต่ทำไม่ชำนาญ
อืม
หรือทำผิดอย่างนี้สำเร็จไหม
ครับ ก็ไม่สำเร็จเลย
ก็ไม่สำเร็จก็ต้องมีทักษะในการทำงานไม่ใช่ว่านึกอยากจะทำก็เป็น คนที่อยากจ้างช่างคิดช่างฝันอยากทำก็บุกเลย
ครับ
เรียกว่าไอ้เสือบุกแต่ไม่ใช่เสือแผนคือไม่วางแผน <laughs> นะบุกอย่างเดียว
ก็คือใช้แรงกายอย่างเดียวไม่ได้อ่ะ
คือต้องใช้สมองครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความคิดเรามีทักษะแล้วเราควรทำไงต่อนะฮะก็ต้องพูดถึงองค์ความรู้ครับวันนี้โดยเฉพาะชาวจอยคอยเนี่ยเราเองก็สอนคนว่าถ้าวันนี้จะเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยนะต้องมีความรู้
ครับ
รู้เรื่องของบริษัทว่าบริษัทจะโตยังไงจะไปสำเร็จยังไงอนาคตมีแผนยังไงมันเป็นเส้นทางมันมีอนาคตที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้จริงไหม
อ่า
เกิดความเชื่อและเอาสิ่งที่เราเชื่อว่าแนวทางของบริษัทเนี่ยเป็นการเติมเต็มความฝันเราได้เป็นการทำให้ความฝันเราเป็นจริงหรือเรื่องของบริษัทในอนาคตสามารถแข่งขันได้อย่างไรเรื่องของบริษัทในอนาคตและบริษัทวันนี้มีเครื่องมือความพร้อมอย่างไรที่จะใช้ประโยชน์กับเราในการทำให้เราสำเร็จได้อย่างไรเห็นไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้เรื่องบริษัทที่ต้องเรียนรู้ซึ่งบริษัทเองก็จะต้องมีเครื่องมือมีคู่มือมีแนวทางการสอนซึ่งก็อยู่ในเรื่องของการสอนการถ่ายทอดนี่แหละก็คือทำให้เกิดการอบรมทำกิจกรรมซึ่งวันนี้จอยคอยก็ทำอย่างต่อเนื่อง
อืม
และสอนคนนะฮะ
ฮะ
ทำให้เขามีความรู้ความรู้เนี่ยนอกจากรู้เรื่องบริษัทต้องรู้เรื่องสินค้าเพราะสินค้าเนี่ยก็คือสิ่งที่จะสามารถเอาไปนำเสนอหลายคนก็นึกว่าเอ๊ะเอาสินค้าเนี่ยอย่างเดียวจะได้ไหม วันนี้ลูกค้าต้องการสินค้าที่หลากหลายโดยเฉพาะ AEC เนี่ยเขาบอกความหลากหลายเนี่ยเป็นปัจจัยในการขับเคลื่อนนะ
ครับ อืม
เพราะว่าคนในสังคมใน AEC เนี่ยมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความหลากหลายในการเอาสินค้าเนี่ยที่หลากหลายเนี่ยไปนำเสนอต่อผู้คนที่หลากหลายด้วย
ครับ
เห็นภาพนะในแง่ของแผนการตลาดวันนี้ก็ต้องเข้าใจเรื่องแผนการตลาดว่าเอาละแล้วถ้าแผนการตลาดของเราเนี่ยเราจะไปชวนคนอย่างไรเราจะวางแผนสร้างทีมอย่างไรเราจะทำยังไงถึงเราจะได้เงินวางกลยุทธ์ว่าเราจะทำสายไหนก่อนทำสายไหนโตยังไงวางจัดสรรเวลาอย่างไรทำกิจกรรมอะไรเห็นไหม
ครับ
ไม่ใช่นั่งเฉยๆ
อ่า
แล้วบอกให้แผนการตลาดเดินไปแผนดีอยู่แล้วแผนดียังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วไม่ได้วางกลยุทธ์ในการใช้แผนให้เกิดประโยชน์กับเรา
ฮะ
ก็ไม่สามารถสร้างรายได้เหมือนกัน
ก็คือเราต้องทำความเข้าใจกับแผนการตลาดด้วย
ถูกครับแผนการตลาดเนี่ยไม่ใช่ว่าดูว่าจะได้เงินยังไงเดียวด้วยนะ
อ่า ครับ
ต้องดูว่าแผนการตลาดนี้รวมไปถึงว่ากิจกรรมทางการตลาดไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่น
อ่า
เรื่องของการทำกิจกรรมของบริษัทเรื่องของการทำ PR เพราะคำว่าการตลาดเนี่ยมันรวมไปตั้งแต่ 7P ที่เราพูดกันเสมอนะว่าเรื่องของการตลาดก็คือมีสินค้ามี
ครับ
pricing มีเรื่องของโปรโมชั่นมีเรื่องช่องทางใช้ช่องทางไหนดีมีเรื่องของ คนก็คือ people มีเรื่องของ process คือมีกระบวนการในการส่งเสริมอย่างไร
อืม
มีเรื่องของ physical evidence สาขาเข้าไปมันมีอะไรที่น่าจับต้องมันใช้ได้ประโยชน์อย่างไรอันนี้เป็นหัวใจนะครับ
ครับ
แล้วเรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่เราต้องสร้างตัวเราให้เป็นผู้นำ การฝึกตัวเองให้เป็นผู้นำคือการเป็นผู้นำเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีคุณสมบัตินะครับมีคุณลักษณะของความเป็นผู้นำมีความสามารถและมีความรับรู้คือการที่ทำให้คนอื่นรับรู้ว่าเราเป็นอย่างไรคำว่ารับรู้เนี่ยเหมือนกับเป็นภาพลักษณ์ภายนอกที่ทำให้คนมองเข้ามาข้างนอกจากข้างนอกมองมาหาเรา ว่าเราเนี่ยนะครับ มี คุณสมบัติอย่างไรนะครับมีชื่อเสียงดีอย่างไรนั้นเหมือนเป็นภายในนะเหมือนภายในของเราเนี่ยเราเก่งอย่างไร
ครับ
ชื่อเสียงเราดีอย่างไร
อืม
และความสามารถหลักก็คือเนื้อแท้ก็คือคุณสมบัติของเรานะก็คือความสามารถเราเป็นยังไงความเป็นผู้นำต้องมีคุณสมบัติของความเป็นผู้นำคือมีความสามารถ ในการพูดต่อที่สาธารณชนความสามารถในการชักชวนความสามารถในการ เรียกว่า motivate ความสามารถในการอบรมความสามารถในการพูดเรื่องแผนเรื่องสินค้าเห็นไหมครับเราก็ต้องมีการสอนด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเรื่องของความเป็นผู้นำก็ต้องมีคุณสมบัติก็คือลักษณะดูดี good looking
การวางตัวการพูดคุย
วางตัวพูดจาบุคลิกภาพนะครับการ ไปไหนเนี่ยครับต้องทำให้เรารู้จักว่าเราจะเข้าใจผู้อื่นอย่างไรเขาเรียกว่าต้องมี empathy empathy ก็คือภาษาอังกฤษเขาพูดถึงคำนี้ว่าการที่เราได้มีความสามารถในการเข้าใจความคิดของผู้อื่น
ครับ
แล้วเราก็ได้แสดงออกโดยการทำให้คนอื่นเนี่ย เรา
อ่า
บริการเขาด้วยเขาเกิดความพึงพอใจ
ครับ
สามารถทำให้เกิดความพึงพอใจโดยผู้อื่นรับรู้ได้เห็นไหมฮะนั้นเราก็ต้องมีการทำให้เราเกิดเป็น
ครับ
ผู้นำที่มีการรับรู้โดยสมบูรณ์แบบว่าเรามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ
ที่สมบูรณ์แบบ ครับ อ่า
แล้วก็ในข้อที่ 4 นะฮะ ก็สิ่งสำคัญก็คือต้องมีศีลธรรมก็คือมี ethical แหละครับก็คือเรื่องของการมีจรรยาบรรณการมีจรรยาบรรณในแง่ของ ต้องเดินตามกฎหมายต้องเดินมีระเบียบอย่างมีระเบียบแผนวินัยก็คือตามกฎของบริษัทต้องมีเรื่องของความซื่อสัตย์ไม่โกงเขาไม่เอาเปรียบเขาอย่าลืมว่าความลับมันไม่มีในโลก
อืม
ถ้าวันนี้เราไปโกงใครเราไปเอาเปรียบใครเราไปใช้ประโยชน์จากใคร นะฮะให้หาการหาประโยชน์เนี่ยแล้วทำให้ผู้เดือดร้อนเนี่ยอันนี้นะครับ มันก็กลับมาหาเราเพราะว่าเราอาจจะทำผิดกฎระเบียบบริษัทเราอาจจะทำผิดเงื่อนไข
ไปโกงเขา
แล้วเผลอๆอาจจะผิดกฎหมายด้วย
อ่า ครับ
ผิดกฎหมายก็โดนคดีอาญาด้วยเห็นไหมฮะ
อืม
และนี่ก็เป็นสิ่งที่เราก็สอนในเป็นกลยุทธ์นะในการสอนองค์กรนะครับ
อ่า ของจอยคอย
และเรื่องของจอยคอยและเรื่องที่ 5ก็คือเรื่องของการเป็นผู้นำทีมผู้นำทีมเนี่ยก็ต้องสร้างทีมให้เก่งต้องสร้างแล้วก็รักษาทีมด้วยต้องมีกิจกรรมในการรักษาแล้วก็ต้องขยายงานไม่ให้นั่งเฉยๆนะทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมที่เราใช้เป็นกลยุทธ์ในการสร้างให้ผู้นำในองค์กรแล้วก็คนที่เดินเข้ามาเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ของบริษัทอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ในการทำกิจกรรมของบริษัทที่ทำให้
ครับ ครับ
คนในองค์กรเนี่ยมีความสามารถแล้วก็เพิ่มพูนศักยภาพแล้วก็สามารถสำเร็จได้ไม่ยาก
อืม ครับครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับการที่จะเป็นผู้นำที่ดี ในอาชีพเครือข่ายขายตรงเราก็ต้องคิดดีทำดีแล้วก็ใฝ่ดีครับถึงจะประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณครับดร.สมชายหัชลีลหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยเลือกได้พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ